สวัสดีครับ บาตรไม้ทำน้ำมนต์ครับ บาตรไม้มินิครับใส่สีผึ้งทาปากใส่แป้งเจิม ใช้งานตามใจต้องการเลยครับ ได้หลายหลากหลาย ครับขนาด 7 นิ้วนะครับนี้ ลายไม้นะครับ ลายไม้สวยมากครับใบนี้ มีเจ้าของแล้วครับ สนใจสอบถามได้ครับ อยากได้แบบไหน เล็กใหญ่ แบบไหนก็ทักมาได้นะครับ สอบถามกันก่อนได้ครับ ทำได้ก็จะทำให้นะครับ นะครับ สวยมากครับใบนี้ ลวดลายของเขา นี่ครับ ทักมาได้เลยครับ 0969328329 Facebook <coughs> ก็จะเป็น X สอนศิลป์บารมีพิโลกระยองนะครับ แอดเข้ามาได้เลยครับ หรือจะเป็น แอดไลน์ ID นะครับ 0969328329 ครับ ขนาด 7 นิ้วครับ ฝ่ามือหนึ่ง พอดีเลยครับฝ่ามือ สวัสดีครับ